นี้เราอยู่กับรายการ Lucky Box ครับทีวีนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Worm อันนี้นะเราจะเป็นสหรัฐอเมริกานะนาซานะชื่อเดิม Droid ยายผมชื่อหนอนน้อยได้ ร้องทำไมนะซาร่าเอามาฮ่าตัวเดิมนี่หว่า โอ้ยอยากซ่าเล่นผมไม่เป็นเนี่ยโว้ยคิดตู่เด้อ จากผมน้อยไปแล้ว อย่าไปพุ่งนะปุ๊บปุ๊บพุ่งทีนี่ผมนี่บรึ้นกลับเลยครับ นู่นนะมันกลับมาแค้นผมแล้ว แกต้องตายตายหาเฮี What the ไม่ต้องมาก็ได้วู้เสร็จโจรเสร็จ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  เสร็จเสร็จอีกตัวแล้วหมาเสร็จอีกตัวแล้วหมาโดนเด็กหมาโดนเด็กนะหมาโดนเด็ก หมาโดนเด็กแล้วนะหมาโดนเด็ก เอาหมาโดนเด็กอีกแล้วอะหมาโดนเด็กอีกแล้วอะอู้หมาโดนเด็กครับหมาโดนเด็กหมาโดนเด็กอู้เรียบร้อยนะหมาโดนเด็กครับ หมาโดนเด็กครับหมาโดนเด็ก โอ้ลายมาโดนแดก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  แดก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  แดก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 เฮ้ยหันไปทางนี้สิตายเรียบร้อยแล้วพวก ตายห่าครับตายห่าเลยคิดตูดเลย แหลกอ่ะโอ้โห ไม่คิดตูดมันไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอือหือ เก็บตูดครับ อะไรมาอะไรมาเกมนี่ชดปวดหัวจริงนะ บางอย่างมันก็ต้องเข้าใจนะเพราะเกมนี้มัน อันดับ10อันดับหมื่นนะ โอ้ ไม่เคยติดหนึ่งในที่10เพื่อนนี่เขาติดหนึ่งในล้านกันหมดแล้วผมนี่ ยังคิดตูดดอกอย่างนี้นะ All the from with me your smile Where is now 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 fish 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 the fish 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 five four three เด็บเด็บ เด็บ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  เมื่อกี้นะหมาโดนกินตั้งหลายตัวอ่ะซุปปุ๊บ รู้จักผมดีซะแล้วรู้จักผมดีซะแล้วรู้จักผมดีซะแล้ว ไทเกอร์บันนี่ไทเกอร์บันนี่ครับไทเกอร์บันนี่ครับโดนเรียบร้อยแล้ว ไม่ครับผมจะไม่กินมันนะ อุ้ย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  เราจะคงไม่ จองเวรจองกรรมกันนะครับ ผมจะไม่จองเวรจำกรรมกับตัวนั้นนะครับ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับโดเรมอนเถื่อน ตอนอุ้ยเดือดละ อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก่อนเลยตัวใหญ่ก่อนเลยครับอาบิบ้าอาบิบ้าครับ แบบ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  แบบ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  ไปตรงอื่นก่อนเลยครับ อย่าไปยุ่งกับพวกสะดือพวกนี้นะ ฟุบ แบบแบบแบบแบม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 แบบ แบบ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  แบบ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  อุ้ย เสร็จไป เสร็จงาม ตายแล้วตายอีกนะครับทุกอย่างมันคือความตายใช่ไหมครับเนี่ย โอเคเราไม่เป็นไรนะครับเราไม่เสียหายนะครับโลกไม่บึ้มนะถ้าเราไม่ หยุดเล่นนะครับเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครกด Subscribe นี่ จะเฮงๆนะว่ากดใน channel ผมนะ เฮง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  ตัวเองก็กดไปเลยฟิวฟิว นี่รวยล้นฟ้าโลกล้นช่วยเลยนะ กระทิงแดง จุ๊บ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 เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยเอาตายแน่ๆผมเนี่ยเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยแล้วเขากินแล้วเขากินแล้ว แค่นี้ก็ยังกินอีกเนอะไฟ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับได้แค่นี้เองนะครับด่าไปเรื่อยๆนะบ๊ายบาย